กิจกรรมการเล่านิทาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วคุณครูเนพาเด็กๆทำอะไรคะคุณครูเนพาเด็กๆเต้นใช่ไหมเต้นเพลงอะไรนะคะ เพลงฉันคือเมฆใช่แล้วค่ะเด็กๆเก่งมากเลยเต้นได้ไหมคะ ถ้าใครแต่งเต้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกไปค่ะเดี๋ยวเด็กๆก็เต้นได้นะเปิดเทอมมาหรือว่าเปิดจากสถานการณ์โควิดเราก็จะมาเต้นด้วยกันในห้องเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกแล้วค่ะ เอ๊ะจะเป็นกิจกรรมอะไรนะเด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นั่งกอดอกก่อนเร็วค่ะเด็กดีกอดอกนั่งหลังตรง อยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ตั้งใจเรียนได้นะคะเด็กๆเก่งมากค่ะวันนี้กิจกรรมของคุณครูนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนอ๋อเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับโรงเรียนเด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ย คุณครูอยากมีคำถามที่จะถามเด็กๆค่ะว่าตอนนี้เด็กๆอยากมาโรงเรียนไหมคะ อ๋ออยากมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็อยากเจอเด็กๆเหมือนกันค่ะเอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก่อนนะคะ ต่อไป จะเป็นนิทานที่คุณครูจะเอามาเล่าให้เด็กๆฟังถ้าเด็กๆมีสมาธิแล้วนะคะเราจะไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โรงเรียนของฉัน เรื่องโดยชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์ภาพโดยโสภาคดวงแข ฉันรักโรงเรียนไปเรียนกับครูโรงเรียนน่าอยู่คุณครูใจดี ฉันรักโรงเรียนไปเรียนดนตรีร้องโดเรมี ดีดสีสุขใจ ฉันรักโรงเรียนไปเรียนเร็วไว ร้องเพลงชาติไทยอุ่นใจสวดมนต์ ฉันรักโรงเรียนไปเรียนไม่ซนคุณครูฝึกฝนจนมีวินัย ฉันรักโรงเรียนเรียนภาษาไทยอ่านเขียนกอไก่ภูมิใจเขียนเอง ฉันรักโรงเรียนไปเรียนร้องเพลงเพื่อนๆครื้นเครงบรรเลงเพลงกัน ฉันรักโรงเรียนไปเรียนด้วยกันเพื่อนๆของฉันทุกวันพบหน้า ฉันรักโรงเรียน ไปเรียนกีฬา กระโดดไปมา สองขาแข็งแรง ฉันรักโรงเรียน ไปเรียนไม่แข่ง เพื่อนกันต้องแบ่ง ไม่แก่งแย่งกัน ฉันรักโรงเรียน ไปเรียนทุกวัน พอตอนเย็นนั้น พากันกลับบ้าน ฉันรักโรงเรียน ไปเรียนเขียนอ่าน ไปเล่นสำราญ เบิกบานจริงเอย
เด็กๆคะนิทานของคุณครูก็จบลงไปแล้วค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะ อยากให้คุณครูเล่าให้ฟังอีกไหม ถ้าอยากให้คุณครูเล่าให้ฟังนะคะ เด็กๆก็รอติดตามชมว่าคลิปต่อๆไปเนี่ย คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไร กิจกรรมจะสนุกแค่ไหน รอติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย